ความรักของคู่พระนางค่ะ ต้องบอกวันนี้จะพาทุกคนนะคะมาติดตามเรื่องราว อีก 3 ปีขอแต่งงานคู่รักพระนางเรือนหอพร้อมแล้วค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ายินดีด้วยอย่างมากค่ะ คู่รักพระเอกนางเอกอีก 3 ปีขอแต่งงาน เรือนหอพร้อมแล้วสำหรับคู่อีกหนึ่งคู่ในวงการบันเทิงนะคะ ที่หวานกันฉ่ำชื่นจริงๆค่ะ ต้องยกให้กับโมเมนต์หวานๆในคู่ของหนุ่มเพชรฐกิจและนักแสดงสาวมายทาริกาค่ะสำหรับคู่นี้แล้วก็โด่งดังกันอย่างมากเลยนะคะหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสาวๆเห็นแล้วก็ต่างชื่นชอบค่ะและหลังจากที่ทั้งคู่มาคบหาดูใจกันเนี่ยเห็นได้ว่าจะมีแฟนคลับที่ถูกอกถูกใจเพราะว่าสไตล์การใช้ชีวิตของทั้งคู่เขาดูน่ารักมุ้งมิ้งกันจริงๆค่ะนับวันนะคะก็ต้องบอกว่าความหวานมีแต่เพิ่มขึ้นค่ะล่าสุดตั้งเป้าว่า3 ปีจะแต่งแฟนสาวพร้อมกับปลูกเรือนหอเสร็จเรียบร้อยแล้วลุยทำฟาร์มสร้างอนาคตร่วมกันหนุ่มเพชรเองก็ผันตัวไปทำสวนทำไร่ตั้งใจลุยธุรกิจฟาร์มเกษตรเต็มตัวพร้อมทั้งปลูกเรือนหอที่ชัยนาทชมฝ่ายหญิงมีความรู้เรื่องการเกษตรเยอะมากด้วยล่ะค่ะพร้อมกันนี้นะคะเจ้าตัวยังชื่นชมว่าผู้หญิงเองเนี่ยเก่งในเรื่องต้นไม้ด้วยภูมิใจเริ่มมีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆช่วงนี้ถ้าว่างก็พยายามไปตอนกิ่งเพิ่มปริมาณยืนยันไม่คิดทิ้งวงการแผนเก็บเงินอีก3 ปีจะแต่งแฟนสาวแน่นอนค่ะระหว่างกรุงเทพกับชัยนาทจะทำธุรกิจที่โน่นเลยเป็นสวนเรือนหอกันเลยตอนนี้ก็ปลูกผลไม้ต้นไม้ใหญ่ให้ร่มรื่นก่อนที่น้องไม้เนี่ยเป็นคนที่จะชักให้เริ่มมาทำสวนสร้างหลักฐานของตัวเองให้มั่นคงซึ่งมีอะไรที่จับต้องได้ไม่ใช่ว่าอยู่ว่างๆไปวันๆเขาเก่งมากเป็นคนสรรหาทั้งไม้ผลไม้นอกต้นแม่พันธุ์ทุกอย่างเริ่มจากการตอนกิ่งเสียบตาเป็นยังไงเดี๋ยวเพชรไม่รู้จนมาจริงจังกับไม้ทำสวนเองเป็นทุกอย่างเลยพร้อมกันนี้นะคะบอกว่าแผนอีก3 ปีเนี่ยจะขอแฟนสาวแต่งงานให้ได้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ